โอเค สุดยอดเลย พูดมาก เออ พูดมากนะมึงอะฮะ เออ เฮ้ยทำอะไรวะ โอ้โห มีดาบด้วย อย่างแรก เฮ้ย โอ้โห มีท่ามิเคล่าด้วย เออ เออ มาดิ เฮ้ย มึง เออ มึงซุด มึงซุด มึงซุดใช่ไหมล่ะ มึงซุดใช่ไหมฮะ มึงซุดใช่ไหมฮะ เออ เออ เจอการควงกระทาเข้าไปดิ เจอการควงกระทาเข้าไป เออ เออ เฮ้ย ชาร์จ ไฟดำทำไมฮะ ไฟดำเหรอ ไฟดำเหรอ แม่งยังไม่โดน โอ้โห กงจักร ข้ามเยอะจังวะ เออ เอาดิ มึงตาย มึงต้องตาย ต้องตาย ชิบหาย ต้องตาย มาดิ มึงหลบท่านี้กูไม่ได้ ท่านี้กูเอ็มบอท เออ โดน ริมูรุฟันตาย ง่าย เออ มึงตาย มึงตาย เก็บตกดันที่ยังไม่ผ่าน เฮ้ย โอเค จัดไป เข้าไป ตัวเฮียอะไรว่ามา โอ้โห ช่างใหญ่โตซะเหลือเกิน ยิงเวทเหมือนกูอีกไอเวน ว่ามา โอเค อย่ากระทาทิ่มพี่ ช่วยอย่ากระทาทิ่มพี่ พี่ไม่ชอบ เออ พี่เวลสูงกว่าน้องมาขนาดไหนแล้ว น้องจะมาฆ่าพี่ไม่ได้ เดินไปปะ เอากระทาควงใส่มัน เออ กระทาควงเล่น <laughs> วิ่งไป เออ เออ เจอรีมูรุกูฆ่าไหมล่ะ นี่ควง ควงซ้ำ ปืนใหญ่ไห ง่าย
อ้ากระเด็น
เออกู parry เองดิวกู parry เอง ดิวนั่นมึงนั่นมึงไม่ได้ใส่มหารูนอยู่แล้วนะ
อ้าวเหรอ
ร้ายว่ะ
ต่อให้
มาต่อให้ เออ โอ้ เล็งใครอ่ะ เอ้ยเล็งดิวเล็งดิวแล้วไป โว้
ได้ยินเสียงแตก
โอ้
ได้ยินเสียงพวกกูแตกไม่รู้
กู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 เห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
ว่าไหม มึงว่ากูแตก
กูเห็นแล้ว กูกูเห็นอะไรแตกๆแล้ว
มึงว่ากูแตกไหมทุกคน
มึงมึงแตกแล้วติวแตกไปแล้ว ติวแตก
โอ้ยแตก
เฮ้ยติวแตก หายแตกได้
แต่กูที่เสียงแตกไปแล้วเมื่อกี้ เสียงเริ่มเสียงก็ ได้เสียงชึกไปทีนึงนี่คือแบบ มันตายยังวะ มันตายยังวะ
โอ้แย่แล้วลุกมาโดนกินแน่เลย